สวัสดีครับ อยู่กับ Mister fastball เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้อยู่กับเกมตีกอล์ฟนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะครับ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เกมนี้ดีนะครับ ก็สนุกดี มีตัวละครให้เลือกถึงสี่ตัวนะฮะ ความสามารถแต่ละตัวไม่เหมือนกันฮะ
즐 겁게 하 자고 즐겁게.
นี่ครับ งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ
나야 뭐 든 즐겁게 하자고 즐겁게.
ในเมื่อไม่เสียเวลา
준비됐어? 흠, 오늘도 불타올라 볼까?
เกมเริ่มแล้วนะครับ ก็ต้อง มันจะมีแรงลมด้วย ต้องตีให้มันดีๆนะ แล้วก็ชิงไปเลย
응.
เป็นเกมที่ภาพสวยน่ารักดีนะครับ ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับ ส่วนไอเทมก็ถ้าตีลงไอเทมก็จะได้ไอเทมมาใช้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าไอเทมมันใช้อะไรได้มั่ง
이 한 방으로 보여주지.
ปิ้ว โอ้โห ชนะขาด มาถึงจุดจุดนี้นะฮะ เราต้องดูคนอื่นเล่นกันนะโหโอ้โห
오늘도 즐거웠어?
버디 찬스. 천천히. 야하!
ผมชนะนะครับ
뭐라고?
ผมตีน้อยกว่าเขาเขาตีบวกไปอีกหนึ่งนะ
괜 찮다니 까?
ชนะครับ
하하! 뭐 당연한 결과였지.
ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้นะครับ
실력 발휘 좀 해볼까?
งั้นเดี๋ยวลองเล่นอีกตาดีกว่า
준비됐어?
좋아, 계획 끝.
ยาฮู มาครับ มาอีกตานะ ดูจากแรงลมแล้ว เรา พิสดารได้วะ อ่า ตีตีปกตินะ ฟิวเดอร์ซัน แต่ โอ้โห เลยไปไกลเลยฮะ เหมือนเขาจะตกทรายนะครับเมื่อกี้ แรงลม ปัดขวายิงเพื่อหวังผล ฟิลเดอร์ซัน ถ้าเราตีเข้าครั้งนี้เราจะชนะเลยนะครับ
버디 찬.
ยังไงก็เข้า
예 헤!
ฮู้
신뢰의 상징
<laughs>
크리스라고.
เขาแพ้นะฮะ เขาตีมากกว่าเราฮะ
흥! 언제나 승리뿐이야.
ยาฮู ชนะแล้วครับ ก็ มันก็มีแค่นี้แหละ แล้วมันก็จะมีโหมดอื่นอีกครับ
즐 겁게 하자 고,즐 겁 게.
โหมด เล่นกับเพื่อน โหมดเล่นเป็นทีม โหมดลีด แล้วก็ หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ สนุกใช้ได้ ไปโหลดกันได้นะครับ แล้วก็มีการสุ่ม ไม้กอล์ฟกับชุดนะครับ ก็เฟี้ยวใช้ได้นะฮะ นี่ครับ ถือว่าผมจะไม่สุ่มให้ดูแล้วกัน เพราะผมสุ่มไปหมดแล้ว ไม่ได้เลยเลย ก็ขอบคุณรับชมเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้ว มาให้หายคิดถึงฮะ แล้วเจอกันฮะ ผมก็เบื่อเบื่อเหมือนกัน ไม่มีอะไรเล่นเลย เพื่อนก็ไม่รู้ไปไหนหมด ก็ขอบคุณที่รับชมเดี๋ยววันนี้ไปละ แล้วเจอกันครับ